คุณผู้ชมคะในต่างประเทศเนี่ยก็มาจะพบเจอเจอกับร้านอาหารไทยเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะที่ประเทศจีนเนี่ยก็มีร้านอาหารไทยเยอะนะคะ และทางกระทรวงพาณิชย์เองก็เดินหน้าสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในต่างแดนค่ะ ล่าสุดได้มีการมอบตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คค่ะ เพื่อการันตีคุณภาพร้านอาหารไทยในนครเซี่ยงไฮ้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล เพื่อผลักดันอาหารไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ร้านโอเลี้ยงบางกอกบิสโทรเป็นหนึ่งในร้านอาหารไทยย่านใจกลางเมืองนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้มอบตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คให้เพื่อการันตีว่าเป็นร้านอาหารไทยแท้ๆนับเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดร้านในเซี่ยงไฮ้ที่ได้รับตราสัญลักษณ์จากที่มีร้านอาหารไทยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ร้านปัจจุบันร้านอาหารไทยได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คจะทำให้ลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพของอาหารไทยและยังช่วยดึงดูดให้ลูกค้าที่ชื่นชอบอาหารไทย
ตาไทยซีเล็คเนี่ยบริบทสำคัญก็คือว่าคงรสชาติความเป็นไทยแท้ Authentic Thai Cuisine อันนี้คือหลักของตาไทยซีเล็คเราไม่อยากให้ร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยพอไปทานแล้วเนี่ยมันเพี้ยนมันผิดไปมันไม่ได้มีความเป็นไทย
ร้านโอเลี้ยงบางกอกบิสโทรเป็นร้านอาหารไทยสไตล์บิสโทรตกแต่งในโทนสบายๆให้ความรู้สึกอบอุ่นเปิดให้บริการมาได้ปีกว่าเมนูที่เสิร์ฟจะเป็นอาหารไทยสไตล์โมเดิร์นเพื่อปรับให้เข้ากับคนเซี่ยงไฮ้ที่ทันสมัยมีรายได้สูงบางเมนูได้รับความนิยมมาจากอิทธิพลละครไทยพฤติกรรมของผู้บริโภคชาวจีนชอบใช้สื่อโซเชียลมีเดียกระแสต่างๆจะถูกแชร์ในโลกออนไลน์ส่วนตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คที่ร้านได้รับจากกระทรวงพาณิชย์จะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าร้านนี้ถูกสกรีนมาแล้ว
เครื่องหมายไทยซีเล็คอันนี้เป็น endorsement ให้กับผู้บริโภคชาวจีนนะครับเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็น mix culture ของทาง Western ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเนี่ยอาหารไทยช่วงนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนแนวให้เป็นไทยที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นไทย modern
เซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นหัวมังกร นะครับถ้าเรามองเนี่ยก็เป็น พื้นที่ที่เป็นกลุ่มเมืองที่ใหญ่ที่สุดของจีนและก็ของโลกด้วยในปัจจุบันคนเซี่ยงไฮ้จะบอกยี่สิบห้าล้านคนแต่จริงๆแล้วเวิ้งแถบนี้ว่ากันเป็นร้อยล้านคน หลายร้อยล้านคนซึ่งมันมีกำลังซื้อถามว่าเอาอะไรมาขายได้อาหารนี่แน่นอนนะไทยเราเป็น ครัวของโลก
กระทรวงพาณิชย์ยังคงคิดต่อยอดตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คด้วยการจัดให้มีตู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารไทยซึ่งตอนนี้มี product สินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คแล้วกว่า เจ็ดร้อย รายการนอกจากนี้ยังมีแนวคิดทำร้านอาหารไทยตัวอย่างที่ไม่ใช่เป็นแค่ร้านอาหารแต่จะนำเอาผลงานดีๆของไทยมาจัดแสดงไว้ในร้านด้วย